ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดกะมาตามต่อเนาะค่ะเลขอศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ เมื่อนี้แอดมาตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ หรือว่า เพื่ออาจารย์เพิ่นฟันดีฟันเด็ดนั่นใดฝากตอนเนาะค่ะอา อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะยอดกตัญญูเนาะค่ะคุณ พี่น้องค่ะ เพิ่นก็ได้ดูแลแม่เพิ่นที่พิการเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นผู้ชายแต่ว่าเพิ่นดูแลแม่เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นเป็นผู้ชายเพิ่นบ่มีลูกมีเมียเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ ดูแลแม่เพิ่นเฒ่าๆแล้วก็พิการเนาะค่ะพี่น้องก็ถือว่าเพิ่นเป็น คนที่กตัญญูเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อ แม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดเห็นแล้วก็ปลื้มแทนเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าแอดบ่ได้ไปส่องในบ้านให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะซึ่งคุณแม่เพิ่นก็ เพิ่นดูแลแม่เพิ่นอย่างดีแล้วค่ะพี่น้องเด้อแม่นแม่เพิ่นสิ ย่างบ่ได้เพิ่นก็ เสื้อผ้าเสื้อแพรก็สะอาดสะอ้านค่ะพี่น้องค่ะเป็นที่ น่าปลื้มเนาะค่ะที่ว่าเป็นผู้ชายดูแลพ่อดูแลโอ้ยดูแลแม่ได้อย่างดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มักไปวัดเฮ็ดบุญเนาะค่ะเรื่องเลขถูกบ่ถูกก็อย่าว่าเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นแนวทาง มักกะจัดขัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟัง นำเพิ่นพร้อมๆกันกับแอดเลยค่ะพี่น้อง ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีพี่แอดมินทุกช่องครับสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะขึ้นฮอดขึ้นถึงคือเก่าค่ะเพิ่งกลับมาจากปู่อือลือเมื่อวานนี่ค่ะอาจารย์
ครับผม
ไปตามตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากน้องโบมาฝากมาก่อนพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่า
ครับผม
เมื่อนี้เป็นยังไงค่ะอาจารย์
เมื่อนี้ก็คือ
ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่ครับผมฝันดีคืออ่าได้รับทรัพย์แน่นอนครับผม เอฟ ซี เฮาทุกท่านได้รับทรัพย์แน่นอนครับผม
ค่ะ
ประจำงวดวันที่สิบหก เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้
อืม
ให้ เอฟ ซี เฮาไปลงทุนรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ค่ะ
ได้ตัวเลข มงคล
อืม
มาให้แล้ว คือจะเป็นโค้งสุดท้ายกันเลขกันนะครับเนาะ
ค่ะ
คือจะอ่า ผมออดศักดิ์สิทธิ์ออดศักดิ์สิทธิ์จะให้ ตัวเลขคือ เลข ผมปล่อยลงคลิปก่อนนี้
ค่ะ
อ่าให้ เอฟ ซี เฮาหนึ่งแปดเจ็ดกันยังบ่เปลี่ยนครับผม
อ่า คือเก่า
ครับผมหนึ่งแปดเจ็ด
อืม
ก็ก็ยังคือเก่า หนึ่งแปดเจ็ด คน อ่านี่ครับผมหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด
อืม
คือกะเป็นแปดเจ็ดตัดหาก เอฟ ซี อยากตัดก็คือเป็นแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
คือ เลขวิ่งเลขวิ่ง เลขวิ่งค่อนข้างจะมาแน่นอนคือ
ค่ะ
งวดนี้ผมจะให้สองหากับเจ็ด กระจับชุดก็เป็นสองหาเจ็ดเลขก็ได้เลขวิ่ง
โอ้ เลขวิ่งเนาะ อันนี้วิ่งล่างวิ่งบน
สามสามสามตัวมาสองตัว
อืม
สองห้าเจ็ดนี่เอาเอาง่ายๆเบิ้ลเป็นเลขวิ่งคือเลขเด่นก็ได้
โอ้ เลขเด่นมาเท่าไปเนาะ
ครับผมสองห้าเจ็ดสามตัวมาสองตัวแน่นอนงวดวันที่หนึ่ง เอ่องวดวันที่สิบหกสิบหก เมษายนนี่ครับผม
ค่ะ
สองห้าเจ็ดสามตัวมาสองตัว
สิบ่หมานใส่ปีใหม่ไทยเราอยู่บ่เนาะอาจารย์
ครับผม อ่าบันนี้
หลังปีใหม่
สามตัวบนผมก็เลยจับให้หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดครับผม
อืม
แปดเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนี่
ค่ะ
ค่อนข้างจะ
อืม
มาแรงครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเจ็ด
อืม
สองขามาคือหลักหน่วยอย่างเดียวหาว่าไปไว้หลักสิบ
สองนี่ถ้ามาแม่นบ่อาจารย์
ครับผม เอฟ ซี เฮา
อืม
พี่เพแอดมินก็ดีลงทุน
อืม
งวดวันที่สิบหกอ่าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่สองสองสองมา
อืม
สองมาแน่นอน
ค่ะ
สองนี่คือเป็นเลขย่ามแหละครับผมเลขย่ามเลขออกตรงกับวันเสาร์
ค่ะ อืม
คือเลขเจ็ดย่ามดีคือสอง
ค่ะ อืม มันสิมา
สองก็คือวันจันทร์
โอ้ มันสิมาคู่กันบ่
ก็เป็นไปได้ครับผม
อืม
งวดก่อนมากคู่กัน
ค่ะ
คือคือสองนี่กันมากคือหลักหน่วยเท่านั้นผมก็เลยผมก็คลิปก่อนผมก็เลยให้เลขล่างไว้จังซี่ครับผม
อืม
ให้สองให้สองสองกับศูนย์ห้า
อืม
นี่นั่นคลิปก่อน
อืม
คลิปก่อนผมก็เลยให้สองสองกับศูนย์ห้าเห็นป่ะครับผม
อืมค่ะ เห็นเห็นจุดซ้ำนั่นแหละอาจารย์กำลังพอดีค่ะ
อืม
เออ
คือสองกับเจ็ด แต่ว่ากันมาตามจริงแล้วนี่สองกับเจ็ดคือมาจะมาได้คือหลักหน่วยแค่นั้น
อืม
สองเก้าว่าต้องซื้อ
อืม
ซื้อเก้าสอง
ซื้อเก้าสอง
ครับผมเจ็ด ก็คือเจ็ดอ่า เจ็ดมาหลักหน่วยจริงๆแล้วเจ็ดมาหลักหน่วยตัวเน้นผมให้แปดเจ็ดผมก็เลยให้แปดเจ็ด
อืม
ที่ที่จริงกันเจ็ดสิบเอ็ดว่าต้องซื้อก็ได้ครับผมก็คือเน้นให้แปดเจ็ดตัวเดียวแล้ว
โอ้ เน้นเน้นเน้นแปดเจ็ดผู้ผู้ทุนหน่อย
ครับผมเจ็ดสิบเอ็ดว่าซื้อก็ได้แต่ว่าผมจดให้ เอฟ ซี เฮาเพื่อไปลงทุนแต่ว่าก็สิแต่ว่าเจ็ดถ้ามาครึ่งวันนี้
อืม
ผมฟันให้เลยคือว่าหน่วยกับสอง
อืม
สองเอ่อสองเก้าว่าต้องซื้อซื้อเก้าสองได้
ค่ะ เก้ามาแต่ไสบัดนี้อาจารย์เก้า
ผู้ผู้มักสอง อ่าคือผู้มักซื้อติดคือ
ติด
สองนี่กับห้านี่เป็นเลขวิ่งเป็นเลขเด่น
อ๋ออ๋อ ค่ะ
กันบ่มาสองห้าสองเจ็ดจังสี่มันก็สิเป็นสองเก้า
อืม
หรือสองศูนย์จังสี่ก็ได้สองหนึ่งจังสี่ก็ได้แต่ว่าผมจดให้ง่ายๆผมจดให้
อืม
เอฟ ซี ง่ายๆไปลงทุนคือสองสองกับศูนย์ห้า
ค่ะ
สองสองกับศูนย์ห้าที่ผมจดเพราะว่าตัวเลขผมจะบ่เปลี่ยนออกสักชิดออกสักชิดจะบ่เปลี่ยนตัวเลขจะจะชี้แนวทางให้ว่าตัวใดเด่นตัวใดมาหลักใดตัวใดมาบ่มาตัวใดดับบ่ดับบ่บ่มีดับแต่ว่าสองมาคือหลักหน่วย
ค่ะ
ผมก็เลยให้สองสองเห็นบ่ครับผมนี่สองสองเออมามาขึ้นหลักหน่วย
อืม อืม อืม
กันหามาหามากับหาสองก็ได้หาเจ็ดก็ได้
อืม
แต่ว่าอย่าไปซื้อเจ็ดหา
อืม มันต้องเป็นห้าเจ็ดเท่านั้น
ครับผมเพราะว่าเจ็ดจะมาหลักหน่วย
โอ้ ค่ะ มั่นใจเลยแม่นบ่ค่ะว่าเจ็ดมาหลักหน่วย คันสองมาก็ต้องมาหลักหน่วย
ครับ ครับผม
อืม
เจ็ดสองนี่สองเจ็ดนี่อย่าไปซื้อ
ค่ะ
เพราะเพราะอย่างที่เพราะสองมาหลักหน่วย
ค่ะ
เจ็ดมาหลักหน่วย
ค่ะ
สองเจ็ดเจ็ดสอง
อืม
ซื้อบ่ได้
ค่ะ
กันซื้อเจ็ดสิบเอ็ดได้ซื้ออ่าซื้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดนั่นซื้อได้ครับผม
อืม
คือซื้อสองหางสิได้
ค่ะ
ซื้อหาเจ็ดตั้งสี่ซื้อได้
อืม แต่ว่าเจ็ดนี่ต้องอยู่หลักหน่วยบ่ต้องไปหลักอื่น
ครับครับผมเจ็ดทำมามาหลักหน่วยครับผม
อืม ถ้า ถ้าที่
คือเพิ่นเป็นเลขวัดวัดเราออกวันเสาร์ครับเสาร์ก็คือเจ็ดย่ามดีก็คือสอง
อืม
ย่ามดีก็คือสองก็คือย่ามจันทร์
จ้ะ
สำหรับงวดรัฐบาลไทยเฮาจะแตกงบหน่อยรัฐบาลไทยงบหน่อยรัฐบาลไทยเฮาจะประกาศรางวัลวันที่สิบหกเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่อนข้างจะชัดหากบ่อยากซื้อยังหลายเลยที่ผมจับชุดให้หนึ่งแปดเจ็ดตัดออกมาเป็นแปดเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดมันต้องซื้อให้ซื้อสิบเจ็ดเพราะเจ็ดอยู่หลักหน่วยแต่ว่าผมจนให้ เอฟ ซี เข้าไปลงทุนล่างก็คือสองสองกับศูนย์ห้า
อืม
แต่ว่าตัวเลขค่อนข้างให้รัฐลอตเตอรี่รัฐบาลให้เฮาสนับสนุนนี่มันมีหลายรางวัลครับผม
อืม
สองห้าเจ็ดอาจจะสองห้าเจ็ดนี่เจ็ดห้าสองนี่ซื้อได้
อืม
ซื้อสามตัวท้ายหน้าหลังกันมีหน้าหลังลอตเตอรี่
ค่ะ
หน้าหลังลอตเตอรี่กับอ่าหมุนสองครั้งหรือซื้อรางวัลที่หนึ่งสองตัวหน้า
อืม
สามตัวหน้าสามตัวหน้าซื้อสองห้าเจ็ดเจ็ดห้าสองต้องซื้อต้องซื้ออ่าสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งรุ่นรางวัลที่หนึ่งรุ่นเอาตัวท้ายมัน
อืม เอาสามตัวหน้าสามตัวหลังพร้อมเนาะ
รับทรัพย์ทันที
เพราะว่าลอตเตอรี่มันมีหลายรางวัล
ครับผม จะเลขจะเด่นที่สุดเลขจะเด่นที่สุดสองห้าเจ็ดงวดนี้
ค่ะ
เด่นที่สุดมาจากใช้กับยาเลขจะเด่นที่สุดเด่นมากๆเลยคือสองห้าเจ็ด
อืม
สองห้าเจ็ดเจ็ดห้าสองแต่ว่าเฮ้ามาหาซื้อเอาไปใส่หาเก้าก็ได้เก้าหาก็ได้
อืม
กันมาเจ็ดซื้อก็เอาไปใส่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดจังสี่
อืม
ได้
ค่ะ
นี่คือเลขเด่นแต่ว่าเลขเด่นบางครั้งมันจะบ่ออกคือกันนี่ครับคือบ่ออกคือคือบ่แตกละ
เออ
กันออกคือคือออกว่าเต็มสูตร
โอ้
สามตัวมาสองตัวสองห้าเจ็ดสามสามตัวมาสองตัวแน่นอน
อืม
สองห้าเจ็ดนี่สองสามตัวมาสองตัวแน่นอน เอฟ ซี ลงทุนเลยหากมักหากับมักหาสองหรือหาเจ็ด
อืม
สองตัวสามสามตัวนี่มาสองตัวแน่นอนรางวัลที่หนึ่งสองตัวล่างและสองตัวบน
อืม
ค่อนข้างจะมาแน่นอนแต่ว่าผมจับชุดให้หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด
อืม
ตัดชุดออกมาแปดเจ็ดตัวเด่น กะตรงกับเจ็ดตัวนี้คือเก่าครับผมนี่
ค่ะ
แต่ว่าเลขที่ผมมั่นใจที่สุดงวดนี้สำหรับรัฐบาลให้ลอตเตอรี่สนับสนุนลอตเตอรี่รัฐบาลให้งบหน่อย สองห้าเจ็ด สองห้าเจ็ดสามตัวมาสองตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งแน่นอน
อืม
บนล่างบนล่างพร้อมเลยครับผมงวดนี้ผมไม่เน้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เน้นบนล่างพร้อม
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี เข้าไปลงทุนตอนนี้ยังลงทุนได้ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเลขเด่นที่สุดกันเอาตรงตรงๆเลขเด่นที่สุดคือหาเก็ตตัวเดียวครับผม
ค่ะ ห้าเจ็ดตัวเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผมหาเก็ตตัวเดียวแต่ว่าผมผมให้คือเลขต่างกำลังวัน
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขที่ผมปล่อยจัดชุดออกมาเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเลขปูเลขปูญาเลขพ่อแม่บอกเลขครูบาอาจารย์บอกเลขอะปูชีพขาวก็ดีปูกุดแห่ก็ดีเอ่อปูดอนปูตานี่ก็ดี
อืม อืม
เพราะไหนผมปล่อยตัวเลขมงคลแปดเจ็ดชุดเดียว
จ้ะ
ปูเฮาปูเฮา
อืม
ให้ เอฟ ซี เฮาไปรับทรัพย์แต่ว่าอันนี้เป็นเลขเด่นเป็นเลขคำนวณเป็นเลขจากอิทธิพลจากต่างๆ
อืม อืม
คือสองห้าเจ็ด
อืม
ถ้าออกได้ที่สุดก็คือห้าห้าเจ็ด
อืม
กันสามตัวคือสองห้าเจ็ด
อืม
ซับตำแหน่งได้ก็ได้ครับผม
ค่ะ
กันบ่ออกสามตัวหน้ารางวัลที่หนึ่งก็ออกสามตัวตัวหลังรางวัลที่หนึ่งค่อนข้างแน่นอนเลยครับนี่
อืม เราหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมแต่ว่าคือเลขสูตรนี่เป็นเลขปล่อยของผมประจำงวดทุกงวดทุกงวดของอันหนึ่งแปดเจ็ดนี่ของรัฐบาลให้ลอตเตอรี่
ค่ะ
สายปูเฮาให้ปูยาเฮาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮาให้
ค่ะ
ดอนปูตาเฮาให้ให้ผมปล่อยหนึ่งแปดเจ็ดตัวเดียวผมปล่อยตัวอื่นบ่ได้
อืม
แต่ว่าเลขสองแปดเจ็ดนี่คือเขาเลขวิ่งเขาเลขคำนวณเขาเลขอิทธิพล
ค่ะ
เป็นว่าง่ายคือเป็นกลุ่มดาวเด่น
อืม
จังใดก็ต้องมา
ค่ะ อ๋อ บัดนี้ก็สรุปก็มั่นใจแล้วเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
ครับผม
วันนี้ทางช่องก็สิขอบคุณอาจารย์เด้อบัดนี้ รับทรัพย์แน่นอนเนาะอาจารย์เนาะงวดนี้
ครับผมรับทรัพย์แน่นอนครับผม
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะสำหรับแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ